ค่ะ
จ้าอ่าสวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามโดยเฉพาะห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งเราจะมีการเรียนการสอนทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์อ่าเด็กๆคะที่อยู่ในที่บ้านตอนนี้เพื่อนๆกำลังรอเราอยู่นะคะที่จะเรียนพร้อมกับเราอ่าหน้าที่หลักของเราวันนี้เริ่มจากการเขียนตามคำบอกค่ะเตรียมสมุดไว้เลยค่ะตอนนี้เพื่อนๆเขียนถึงชุดที่เท่าไหร่แล้วคะวันวันนี้ชุดที่สามสิบห้าใช่ไหมคะอ่าเด็กๆเตรียมตัวเขียนตามคำบอกนะคะในชุดที่สามสิบห้าค่ะ
ก็กินกาแฟนี้มา
กาแฟเย็นชาเย็น ชาเขียวนม
กินได้แต่เรากินข้าวเลยเมื่อ
ชาเขียวใส่นมไม่ใส่นม
กินข้าวแต่ร้านหน้าร้านข้าวหมู
ชาเขียวนม พอชาเดี๋ยวเราติเย็นนะ
กินได้ประมาณ
บัวไม่กินว่า
กินอะไรยัง ลองแรงมันไปกินเร็วๆว่าเผื่อ เอานะ
อ่านะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่งค่ะคำว่าเอาหวี ค่ะ
อ๋อข้าวไอ้จ๋าได้นะ
จ้า
เออ
คำว่าอะไรนะคะ
วิน
เออ
ปริ้นใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวของโอ้ยไม่ได้
ค่ะ คำที่สองคำว่าถิ่นฐาน ถิ่นฐาน คำที่สามคำว่าเถอะ ไปเถอะให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำว่าเถอะ อืมไปกันเถอะนะคะคำที่สี่คำว่าไถ ไถไถซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการทอผ้าที่เราเคยเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ไถ ไถค่ะ ทันนะคะคำที่หกค่ะทนาย ทนายเป็นอาชีพที่เราเรียกว่าทนายความนะคะให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำว่าทนาย คำที่หกค่ะทบทวน ทบทวน คำที่เจ็ดค่ะคำว่า ทยอย ทยอย อ่าทยอยกันทำทยอยกันมา คำที่แปดค่ะทรงเกาะ ทรงเกาะ เกาะเกาะหมายถึงกิริยาที่ไปเกาะอ่ะ อ่าแต่เป็นคำราชาศัพท์ว่าทรงเกาะ จ้า เป็นคำราชาศัพท์ค่ะลูกคำที่เก้ายาวหน่อยนะคะฟังดีๆ ทรงเข้าพระทัยผิด ทรงเข้าพระทัยผิดได้ยินไหมคะ ทรงเข้าพระทัยผิด และคำที่สิบค่ะทรงคว้า ทรงคว้า ค่ะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตรวจกันนะคะ
โครงการค่ะเอ้อแมวครับไม่ทันคำที่สิบครับ
คำที่สิบทรงคว้าค่ะ ทรงคว้าอ่า รอแป๊บหนึ่งค่ะ เตรียมตัวตรวจนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูขยายให้ เห็นไหมคะ อ่าในห้องเห็นไหมคะ อ้าวที่อยู่ทางบ้านเห็นไหมคะ เห็นนะคะอ่า ตรวจเลยค่ะคำที่หนึ่ง คำว่าถวิล ถูกไหมคะ คำที่สองค่ะถิ่นฐาน ถิ่นฐาน คำที่สามค่ะคำว่าเธอ เธอ อ่าขอแก้มันเป็นมันเก่งจังเลยมันแก้ให้ครูอีกแล้ว อ่า คำที่สี่ค่ะ คำที่สี่คำว่าไท ไท ถูกไหมคะ จ้าคำที่ห้าค่ะลูกคำว่า ทะนาย อ่า ถูกนะคะคำที่หกคำว่า ทบทวน อ่าเย่ คำที่เจ็ดคำว่า ทยอย ทยอย คำที่แปดคำว่า ทรงเกาะ ทรงเกาะ คำที่เก้าคำว่า ทรงเข้าพระทัยผิด อ่าถูกไหมคะ และคำสุดท้าย ส่ง ขวา อ่า อ่าในห้องเรียนใครได้เต็มสิบคะ โอ้เยอะเลยที่อยู่ทางบ้านใครได้เต็มสิบบ้าง สุพิศราได้เท่าไหร่คะ
ได้
เงียบหน่อยสุพิศราได้เท่าไหร่คะ
ของลูกได้แปดเต็มสิบ
อ่ะน้องพิมพ์ไม่ถูก ณดลในห้องเงียบค่ะณดลได้เท่าไหร่คะ เปิดไมค์ด้วยค่ะจีน่าได้เท่าไหร่คะ
ได้เก้าเต็มสิบค่ะ
โอ้เก้าเต็มสิบณดลได้เท่าไหร่ลูก
เอานับก่อนแป๊บนึง
นับก่อนณดลนะสุทธิวัฒน์อะลูก อ่ะเปิดไมค์ด้วยค่ะ
มาแล้วครับ
ค่ะ
สุนิวัฒน์มาแล้วครับ
ตรงนี้เดี๋ยวครูต้องต้องมีอะไรนะลำโพงเพื่อนไม่ได้ยินเราโอเคไม่เป็นไรขอปิดหน้านี้ก่อนนะคะ อ่ะ ใครผิดอย่าลืมทำตามสัญญาเราแก้คำผิดนะคะรับผิดชอบ
หกเต็ม หก
จ้ะ เสร็จยังแก้ยัง อ่าในห้องลูกไปแก้ในนี้ได้ลูก ไปแก้ในนี้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันมันมีเวลาแค่สี่สิบนาที เดี๋ยวเราจะได้เริ่มเรียนเลยโอเค อ่าขออนุญาตปิดหน้านี้ก่อนเพื่อจะไปเรียนต่อนะคะ เอา โอเค อ่ามาดูงานสไลด์เลยวันนี้เราก็จะเรียนพร้อมกันเลย เนื้อเรื่องที่เราเรียนวันนี้ ตั้งใจให้ดีมีงานให้ทำด้วย การเล่าเรื่องจากการฟังการดูและการอ่าน กิจกรรมที่เราทำแน่นอนจะต้องต้องมีการเล่าเรื่องให้ครูฟังแต่จะเล่าเรื่องอย่างไงนั้นมีหลักเกณฑ์ในการเล่าเรื่องอย่างไรเรามาเรียนกันเลยค่ะ
ต้องเขียน
อ่าดูนะคะจุดประสงค์อ่าทุกคนปิดไมค์ก่อนค่ะ
คุณครู ต้องเขียนไหม
น้องปิดไมค์ก่อนค่ะลูก จุดประสงค์ในการเรียนในวันนี้หนึ่งเรียนเสร็จแล้วลูกต้องบอกความหมายในการฟังการดูและการพูดได้ สองลูกจะต้องเล่ารายละเอียดของเรื่องที่ฟังและดูได้หน้าที่ลูกแล้ว สามการมีมารยาทในการฟังการดูและการพูด โดยเฉพาะคนที่เรียนออนไซต์ตอนนี้อยู่หน้าครูลูกต้องมีมารยาทในการฟังใช่ไหมคะคนที่เรียนออนไลน์มีมารยาทในการฟังก็คือต้องปิดไมค์เพื่อจะให้ครูซึ่งเป็นผู้พูดพูดก่อนหากครูไม่อนุญาตให้พูดพูดได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะอ้าวมาดูเรื่องแรกก่อนมารยาทในการฟัง เราคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆทุกคนน่าจะทำได้แต่เราต้องเรียนรู้เพราะว่าในบางเรื่องทุกคนละเลย ทุกคนเห็นว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญทั้งที่เป็นเรื่องสำคัญไหมคะ หากเราไม่มีมารยาทในการฟังก็เกิดผลเสียกับคนข้างๆเราเช่นเพื่อนเราตั้งใจฟังแต่พอเราไม่มีมารยาททำให้เพื่อน เสียสมาธิเพื่อนฟังไม่รู้เรื่องนะคะอ่ามาดูมารยาทในการฟังข้อแรกหนึ่งต้องตั้งใจฟังตามองผู้พูด นะผู้พูดจะได้รู้ว่าตอนนี้ลูกกำลังฟังครูอยู่นะหรือถ้ามีเพื่อนออกมาพูดหน้าห้องเรียนก็จะได้รู้ว่า มีคนฟังอยู่นะ สองเราจะไม่รบกวนผู้อื่นขณะที่ฟัง ใช่ไหมคะการรบกวนผู้อื่นทำยังไงได้บ้างที่เป็นการรบกวน คุยอะไรอีก ส่งเสียงดังถ่ายรูปให้หน่อยที่ติดทั้งตรงนี้ตรงนี้เพื่อนเรียนด้วยนะคะต่อไปข้อที่สามไม่ควรนำอะไปถ่ายจากข้างหลังไม่ควรนำอาหารหรือเครื่องดื่มไปรับประทานในขณะที่ฟัง น้ำได้ครูอนุญาตแต่ อยากให้เห็นทั้งหมดเลยค่ะ พยายามให้เห็นหมดเลยเห็นตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยแล้วเห็นเพื่อนด้วยจ้ะอ่า ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้อ่าจะได้เห็นนะคะอ่าอาหารไม่ว่าจะเป็นลูกอม ขนม ยกเว้นถ้าครูอนุญาตเป็นบางวันครูอนุญาตครูใจดีเอาหิวใช่ไหมครูก็ซื้อขนมมาฝากแต่จริงๆแล้ว ไม่ควรจะกินใช่ไหมคะถ้าเพื่อนพูดอยู่เราไม่ควรจะรับประทาน สี่เราจะไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นอาจจะ พูดแทรกอ่า พูดคำหยาบหรือช่วยเดินไปเดินมาหรือนั่งไม่เรียบร้อยเวลานั่งต้องนั่งหลังตรงนะคะ สี่ให้เกียรติผู้พูดด้วยการปรบมืออย่างเช่นครูพูดถูกใจแทนที่ลูกจะหัวเราะอย่างเดียวลูกก็ปรบมือให้กำลังใจใช่ไหมคะหรืออ่า เพื่อนมาพูดถูกใจเราก็ปรบมือเราไม่โห่นะคะแล้วก็ไม่พูดสอดแทรก ขณะที่ฟัง เพราะเป็นไงเป็นการรบกวนผู้อื่นใช่ไหมคะต่อไปค่ะหลักในการเล่าเรื่องจากการฟังและดูรวมถึงการอ่านด้วย หนึ่งเราต้องจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ว่า ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรอ่ะคราวนี้มาลองร้องเพลงพร้อมกับคุณครูดีกว่านะคะ อ่ะใครทำอะไรที่ไหน ทำกับใครตั้งแต่เมื่อไร เขามาพบกันทำไม เขามาพบกันทำไมเขาทำอะไรที่ไหนบอกมา อีกรอบหนึ่งร้องพร้อมครูเลยค่ะห้องเรียนหนึ่งสองสาม ใครทำอะไรที่ไหน ทำกับใครตั้งแต่เมื่อไร เขามาพบกันทำไม เขามาพบกันทำไมเขาทำอะไรที่ไหนบอกมาเขาทำอะไรที่ไหนบอกมา อ่ะเป็นยังไงคะ อ่านเสร็จ ฟังเสร็จจะต้องบอกให้รู้ว่าใคร ทำอะไรที่ไหน ทำกับใครเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะนั่นคือการจับใจความนะคะต่อไป เราต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและใช้ถ้อยคำที่สุภาพ มีการ ลงท้ายคะขา เป็นภาษาพูดก็ใช้ภาษาพูดที่ถูกต้องไม่พูดไทยคำฝรั่งคำไม่เอาภาษาภาษาพูดใต้มาพูดในการที่ว่าการสื่อสารหากเราสื่อสารอย่างเป็นทางการแต่ถ้า เราพูดเพื่อการสื่อสารปกติอาจจะใช้ภาษาใต้ภาษาถิ่นได้ สาม สมมุติว่าคุณครูให้ลูกแสดงละไอ้เล่านิทาน เล่าเล่าเฉยๆมันไม่เกิดอรรถรส ใช่ไหมคะคนฟังก็เบื่อแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีท่าทางประกอบ ใช่ไหมคะก็เป็นไงคะผู้ฟังก็มองเห็นภาพได้ ง่ายขึ้นใช้น้ำเสียงประกอบเสียงสูงเสียงต่ำพอเล่าเป็นคนแก่ก็ทำเสียงคนแก่พอเล่าเป็นเด็กก็ทำเสียงเด็กเป็นเสียงผู้หญิงเป็นเสียงผู้ชายเป็นเสียงสัตว์ สนุกไหมถ้าคนฟังฟังคนเล่าแบบนี้สนุกมากแล้วก็ในการเล่าใช้เวลาให้เหมาะสม ไม่พูดเกินเวลา พอพูดเกินเวลาคนฟังเบื่อไหมคะ เบื่อ ต่อไปข้อควรปฏิบัติและวิธีการเล่าเรื่องจากการอ่านหนึ่งเราต้องมีสมาธิมีใจจดจ่อในเรื่องที่ฟังหรือดูหรืออ่าน สองเราสามารถสรุปเรื่องที่ฟังหรือดูได้และเล่าเรื่องตามลำดับได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมอย่างไรอย่างไรคือการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะแล้วก็ เราสามารถแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและอ่านได้ตามสมควรเช่น เรื่องนี้ให้ความรู้อะไรแก่เราให้ข้อคิดอะไรแก่เรา ยากไหมคะ อาจจะยากสักนิดสำหรับการฝึกครั้งแรกของเราแต่หากเราฝึกบ่อยๆยากไหมคะลูกไม่ยากเลยสมองเราจะคิดเป็นขั้นตอนเลยพออ่านปุ๊บเอ๊ะใครทำอะไรที่ไหนทำกับใครตั้งแต่เมื่อไร เขามาพบกันทำไม เขามาพบกันทำไมเขาทำอะไรที่ไหนบอกมาเขาทำอะไรที่ไหนบอกมาจะเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนเลยค่ะอ่ะคราวนี้ ฝึกทักษะครูจะ
อะไร ไป
เล่าให้ลูกฟัง อ่าดูการเล่าของครูดูท่าทางการเล่าของครูดูน้ำเสียง เพราะลูกจะต้อง ทำให้ครูฟังเหมือนให้ครูดูเหมือนกันปลาใหญ่กินปลาเล็กณท้องทะเลแห่งหนึ่ง มีปลาฝูงใหญ่เกาะกลุ่มกันทำตัวเป็นเจ้าถิ่น รังแกฝูงปลาเล็ก พวกมันว่ายน้ำหาอาหารไปทั่ว เมื่อเจอฝูงปลาเล็กก็จะคอยข่มเหงรังแกจนไม่มีใครกล้าที่จะยุ่งกับมัน พวกมันจึงกินอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ขนาดตัวของมันจึงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ต่างกับฝูงปลาเล็กที่ตัวยิ่งเล็กลงเล็กลงเล็กลง วันหนึ่งชาวประมงเห็นว่าแถวนี้มีปลาใหญ่อยู่มากมายจึงลงอวนทิ้งไว้ระหว่างนั้นก็มีทั้งปลาใหญ่ปลาเล็กมาติดในอวนมากมายชาวประมงจึงยกอวนขึ้น พวกปลาเล็กๆก็สามารถว่ายออกจากตาข่ายได้ส่วนปลาใหญ่ไม่ว่าจะดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้เลยปลาตัวใหญ่จึงถูกชาวประมงจับขึ้นเรือแล้วนำไปขายที่ฝั่ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนไม่สำคัญมักอยู่รอดปลอดภัยกว่าคนที่ใหญ่โต เป็นยังไงคะในเนื้อเรื่องที่เรา ฟังที่ครูเล่าใคร ใครตัวละครคือใครปลาใหญ่ ปลาเล็ก ชาวประมงทำอะไร
ปลาเล็ก
ต้องเหตุการณ์แรกก่อนเจ้าปลาใหญ่เป็นยังไงคะ
ปลาปลา
รังแกเจ้าปลาเล็กจนเป็นยังไง แย่งอาหารกินจนตัวมันใหญ่ส่วนปลาเล็กก็ตัวเล็กลงเล็กลงจนวันหนึ่งชาวประมงก็มาจับใครหนีรอดได้ ปลาเล็กใครหนีไม่รอด ทำไมหนีไม่รอด ตัวมันใหญ่กว่าตาข่ายใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ทำให้มันถูกจับไปขายมันคงต้องตายแหละเนาะอ่านิทานเรื่องนี้ก็เป็นยังไงคนไม่สำคัญเป็นยังไงคะมักอยู่รอดปลอดภัยกว่าคนที่ใหญ่โตเหมือนกับเรานี่แหละ ทำตัวเป็นคนรู้จักเยอะพอเกิดอะไรขึ้นใครก็รู้จักไม่รอดพ้นจากความผิดแต่ถ้าเราทำตัวเล็กๆทำตัวไม่สำคัญเป็นยังไงคะเขาก็จะมองข้ามเราไปนะคะอ้าว อีกครั้งหนึ่งเรามาร้องพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้านด้วยนะคะหนึ่งสองสามใครทำอะไรที่ไหน
ใน
ทำกับใครตั้งแต่เมื่อไร เขามาพบกันทำไม
เมื่อ
เขามาพบกันทำไมเขาทำอะไรที่ไหนบอกมาเขาทำอะไรที่ไหนบอกมา
ที่
อ้าว
ที่
ภาระงานของเราในวันนี้ กลับไปบ้านเลือกหนังสือนิทานหนึ่งเรื่องที่ลูกชอบ อัดวิดีโอเล่านิทานพร้อมกับสรุปให้ครู รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่และให้ข้อคิดอะไร ส่งภายในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาก็คือวันพฤหัสนี้ อยากได้คะแนนเยอะต้องทำยังไงต้องซ้อมก่อนอยู่ๆมาอัดเลยได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหม ใช่ต้องซ้อมก่อนได้ไหมคะได้ไหมคะ ได้นะโอเค งั้นเดี๋ยวครูขอ stop share ตรงนี้ก่อนนะคะอ่า อ่าเดี๋ยวก่อนค่ะ
อันนี้เราไปกัน
อ่าเดี๋ยว สำหรับตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูก็
จะเอาไม่ไป
อาจจะจะจบการสอนตรงนี้เอาไว้สำหรับการเรียนผ่านช่องออนไลน์นะคะให้ลูกนะคะไปทำงานที่ค้างลองไปหานิทานลองฝึกอ่านดูก่อนนะคะอ่านให้เข้าใจจำให้ได้แล้วก็ฝึกเล่าบอกแล้วว่าการที่เราจะได้คะแนนเยอะๆหนึ่งการเล่าต้องมีท่าทางประกอบ
แตงกวานะเปรี้ยวหวาน ชาไม่มีอะไรเป็น
สองน้ำเสียง
ชาเออลืม
ทำให้เราให้น่าสนใจ
ไม่คุยแต่คุยทันที
นะคะและอย่าลืมบอกข้อคิดจากนิทานด้วยนะคะอ่าโอเคค่ะเวลากำลังจะหมดนะคะ
มาด้วย ต้องไปคุยเรื่อง
อ่าอ่า bye bye กับเพื่อนยกมือ bye bye เพื่อนก่อนเร็ว อ่าคนที่ออนไลน์ bye bye เพื่อนก่อนเดี๋ยวเราค่อยเจอกันชั่วโมงต่อไป
อยู่แล้ว มี
นะคะ
ด้วยเธอ
งั้นครูขออนุญาตปิดก่อนนะคะ
บ๊ายบายส
สวัสดีค่ะ
สับปะรดผัดเปรี้ยวหวานแต่
วัสดี บ๊ายบาย